ไม่เป็นไรนั่นแหละ เราพูดถึงน้องปอยอยู่เนาะ แล้วก็คือว่าน้องปอยก็ถือว่าเป็นกระเทยที่เป็นตัวอย่างที่ดีอะไรเงี้ยเนาะให้เราให้ว่ากระเทยสาวประเภทสองแบบว่า
เออ
ให้คนคือไง ให้คนยอมรับสาวประเภทสองมาก่ขึ้น
ใช
สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่พวกเรา
สร้างความที่ดีมากขึ้น แล้วก็มีหลายอีกหลายคนหลายอย่างพี่มาออนภา
ใช่
เออ
ใช่ไหมพี่มารุ่นแม่อาจารย์ยิ่งศักดิ์นี่ถามว่ามีส่วนร่วมไหม
รุ่นแม่แม่ ก็ได้นะเขา
ก็ได้
ก็ได้นะ
ใช
นะ
วิชาการ
่
คุณครูลิลลี่ค่ะ
คุณครูลิลลี่ค่ะ
เออ
ลิลลี่
ถ้าเกิดว่าอยากรู้ข้อคิดอะไรดีๆนะ ไปดูคุณครูลิลลี่ได้ใน รายการ เพชรรามาเพชรรามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูลิลลี่มาจะได้ข้อคิดดีๆจากที่คุณครูลิลลี่ได้พูดไว้นะคะ
ใช่ใช่เพราะว่า
อืม
ลองเข้าดูรายการเพชรรามานะดูตอนคุณครูลิลลี่
มีใครอีกมาสาวประเภทสองที่เป็นรุ่นตัวใหญ่
พี่นกเนาะก็พี่นกเมื่อกี้
นกย
เออ
พูดไป
ลาช่วยเป็นกระบอกเสียงแล้วก็
พี่นกยลดา
ๆใช
ใช
เปิดทาง่ให้เราเรียกร้องสิทธิ
่ ใช่
ใช่
ความเท่า
ใช่
สิทธินี่คือยอมรับเป็นอาพี่เอ๋เราไปต่างประเทศกันบ่อยนะเราเจอกัน
เทียมกันในสังคม
ใช่
บ่อยมากเรื่องตมเนี่ยเรื่องตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย
ถ้าถามพี่ว่านะพาสปอร์ตมิสสำคัญต่อพวกเรามาก
ไม่อยากมีเลยสำคัญมากจริงๆเราไม่ใช่
ถูก บางคนอาจจะบอกว่าน้องนกเพ้ออะไรเงี้ยแต่พี่ว่าไม่ใช่
มันไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ถ้าเนาะ
เพราะบางคนเขา
คนที่เราแปลงเพศแล้วปุ๊บหลังจากนั้นเขาจะหัวใจเดียวกับพี่นกเลยนะ
ใช่
ใช
ใช่
ใช่
่
หัวใจเราเข้าใจเลยว่าพี่นกต้องการอะไร
คือบางคนชอบว่า อย่างเงี้ยแหละผ่าตัดแปลงเพศแล้วก็แบบ error อะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่
ไม่
ไม่ใช่เนาะ
เกี่ยว
มีไหม
บางคนคิดว่าเราเรียกร้องเยอะไปไง
ไม่ใช่ไม่เรียกร้อง
แต่จริงๆแล้วไม่นะ
ไม่เยอะหรอกแค่เปลี่ยนจาก
คุณลองคิดว่า
MR เป็น MS แค่นั้นเอง
คือคุณไม่มีปมไงคุณเลยพูดได้
ใช่
คุณลองเกิดมาเป็นเหมือนเราสิจิตใจไม่ตรงกับร่างกายอะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความจิตใจอย่างเดียวโดยตรงแต่มันเรื่องเกี่ยวกับหมายว่าการจะไปเมืองนอกการจะทำอะไรแล้วแต่ถูกไหม
อืม ใช่บางทีเอกสารข้าราชการ
พอ
กระเทย
อะไร
หน้าพาร์ทเป็นผู้หญิงแต่ว่าเป็น
ใช่
ในนั้นเป็นมิสเตอร์อ่ะเขาก็ต้องงงถูกไหม
ในบุ๊กเป็น
ใช่กระเทยโดนบีบอยู่ในกรอบตั้งแต่รุ่นโบราณกาลตั้งแต่
ถูก
ใช่
รุ่นดึกดำบรรพ์มาแล้วนะ
ทั่วโลกบอกว่าประเทศไทย Lady Boy ดังที่สุดใช่ไหมสาวประเภทสองดังที่สุดแต่ว่าสิทธิไม่ได้ให้ไม่เปิดรับให้เราเลย
ไม่มีอะไรเลย
แต่เราก็
ประเทศอะไรนะที่สิทธิเขาลดลดอะพี่เอ๋
ต้องเข้าใจว่ากระเทยบางทีอ่ะบางคนก็ทำตัวแบบว่าให้ทุกอย่างมันลบไปหมด การทำตัวของกระเทยบางคนอ่ะ
ประเทศไทย เนาะแต่มันก็ใช่แหละ
ใช่
ใช่
คือไปมัน
บางทีมันก็
บางคน
เนาะมันไม่
ทำให้เราโล
เขา
เสีย
ก็ใช้สิทธิในตรงนี้ไปในทางที่ผิดไง
ใช
สังคม
่